นี่ศิลปินดาราทุกคนที่มางานนี้ไม่ได้มีใครได้รับค่าตัวค่าจ้างอะไรทั้งสิ้นมาด้วยใจทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับ เอ้าลิฟต์มาฟรีเหรอ
เอาพี่ได้เงินเหรอเนี่ยคุณแม่ขอเงินก่อน
เออพี่
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
แจงฤทธิ์ไปถ่ายละครตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงเช้านะครับ
อ่า ครับ
เสร็จปุ๊บถ่ายเสร็จขอขอพ่วงกับว่าขอถ่ายเสร็จก่อนเลยกี่ฉากกี่ฉากรวดไปเลยหกเจ็ดฉากรวดเพื่อที่จะมานี่ใช่ครับ
ครับผม อ่าไปลิฟต์ต้องมางานนี้ เออเหมือนพี่เลย
พี่ทำ
เจ็ดโมงเช้าพี่นอน
อ๋อพี่ขอนอนรวดถึงห้าโมงเย็นมาทีเดียวตอนนี้
เออเออ แล้วพี่อยากเล่าความโง่ของพี่
ได้ได้ครับ
พี่ได้ขับรถไปเซ็นทรัลเวิลด์ <laughs> พี่ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่พี่รู้ว่างานจัดที่นั่น
พี่พี่อยู่ Exact หรือเปล่า
<laughs> อยู่แล้ว
อ่ะเราเรามาเริ่มการประมูลกันเดี๋ยวเดี๋ยวห้างเขาจะ
อ่า
ได้ครับ
ปิดละนะ
โอเคครับผม
อันนี้เป็นของน้องแกรน
โอ้โห
นี่
อ่าน้องแกรนเขาฝากมา
ไอ้อันนี้มันหน้าหน้าแกนใช่ไหม
อัน
น้องแก
ครับ
นี้มันสวยกว่าแกนอีกนะเนี่ย
รน เอาเหอะหน่า
อ๋อ
พูดไป
แหม
แต่ว่าแกเขาขึ้นชื่อนะครับ
ขึ้นชื่อว่าอะไรคะ
คือชื่อว่า
เรื่องเสื้อเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีกลิ่นตัวติดไหม
ทำไมคะ
โอ้โหแก
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
ไม่เคยซัก
เฮ้ยน้องเขาสะอาด
สะอาดอะไรนะไม่ค่อยอาบ
จริง
นั่นไงแฟนคลับแกรนเข้ามานู่น
ๆอ๋อ
โอ้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เสื้อแกรนนะครับผม
อ่ะเราดูเห็นไหมเห็นไหมชูสูงสูงค่ะชู
เห็นไหมฮะ
ครับ
สูง เราเริ่มต้นราคาประมูลที่เท่าไหร่ดีเอ่ย น้องแกรนเบอร์อะไร
แกมเบอร์
เบอร์สามเอาเริ่มต้นที่สามร้อยบาท
เบอร์สาม เอาแล
อ่า
สามร้อย้บาทครับ
ว
เราแถมไม้แขวนด้วยนะฮะ
เออ
โอ้ย
อ่ามีใครให้เท่าไหร่เอ่ยแฟนคลับให้เท่าไหร่จ๊ะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
มาแล้วที่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะครับ
มีใครให้เพิ่มกว่านี้ไหมคะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับพันหนึ่ง
พันหนึ่
พันหนึ่ง
งมีให้ข้างหน้าไม่ให้พันหนึ่งนะ
โอ้โห
เออแต่พี่อยากรู้มากเลยว่าว่ามันจะมีกลิ่นแกลนติดไหมลิ
จาก
ดมสิ
ดดมสิ
พันหนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้ว
อันนี้มีชัวร์
รอเล่นรอเล่น
ไหนเซใหม่สิเซใหม่เซใหม่
เออ โอ้
โดนจริงด้วยนะ
เสียงมันดังเสียงมันดังเจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บครับ
อ่า
เออ
นะอ่ะหนึ่งพันบาทสองพันสองร้อยบาทอ่า
นะครับ
พันสามร้อยสามสิบสามบาท
อ่า พันสามร้อย เฮ้ยแฟนคลับนี่ชอบเล่นแบบ
โอ้
อ่า
เลขนะเลขแบบอย่างนี้นะ
คือการทำบุญเลขอะไรก็ไม่ผิดนะครับเอาเคสเอาเคสเอาลาไว้ก่อน
ไม่ผิดครับ เอาเคสที่ต้องไปโรงพยาบาลไหม
เออเออไม่นี่ โอ้ย
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสามบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะพันห้าร้อย
พันห้า
พันหกร้อยค่ะ
โอ้ พันหกร้อยแล้ว
พันหกแล้ว
พันหกแล้ว
ใครใครยกแล้วบอกว่า
สองพันสองพัน
ถ้าเกิดยกยกถามถามนะถามนะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
พันเท่าไหร่
อ่าพันเท่าไหร่คะ
พันวรส เห็นไหมเออเออ เออ
ก็เขาเอาแฟนคลับมา ทำอะไรก็ดูดี เท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยังก็พอขายเอาอยู่
สองพัน
สองพันแล้ว
สองพัน
พอขายออกอยู่
นี่ยังเหลือยังเหลืออีกประมาณแปดร้อยอย่างนะ
ใครให้มากกว่าสองพันนะฮะ ใช่
เกินไปครับ
ประมูลให้หมด
อุ้ยแต่ว่าแกหุ่นดีจริงๆเนาะเออเดี๋ยวดูเสื้อเขาดีตัวเล็กนิดเดียวนะครับจะมีคราบเหลืองๆตรงแถวๆขอบๆอะไรเงี้ย
เอาแน่นอน เออ ไม่ใช่
ฮะ
มันเป็นดีไซน์ของเสื้อ
อ๋อไม่ใช่
เป็นลายเป็นลาย
yeah มันเป็นดีไซน์
สกรีนมา
you know
เสื้อเสื้อสะอาดใส่ต่อได้
อ่ะ
อ่ะสองพัน
สองพันแล้วมีใครสู้ไหม
ครับ สามพันสามร้อยสามสิบสามบาท
สามพันสามร้อยสามสิบสามบาท มีใครสู้ไหมมีใครสู้ไหม เท่าไหร่จ๊ะ สี่พันบาทจ้า
สี่พันครับ
สี่พันบาท
เงินที่ได้นี่คือเราไปทำบุญนะฮะ
ทำบุญค่ะ
ครับไปช่วย
ให้ชาวญี่ปุ่นเท่าไหร่จ๊ะห้าพันบาท
สึนามิ
ห้าพันบาท
ค่ะ ห้าพันบาทแล้ว
อยากจะบอกว่าตอนนี้ห้าพันได้แค่ไม้แขวนไปก่อนยังไม่ได้เสื้อ
ยังเหรอคะโอ้
ยังครับได้แค่ไม้แขวนนะครับ
น่า
อืม
แม่เจ้า
ห้าพัน
ห้าพันบาทแล้วมีอะไรอีกมีอะไรเท่าไหร่จ๊ะ ห้า
ห้า
ห้าพัน
พันห้า
พันห้า
ห้าร้อย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
บาท
ห้า
ห้า
หัวเราะกันทั้งวันฮ่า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 
หกสิบแปดคืออะไรฮะ
นี่คือมุกที่ create แล้ว
คืออะไร
มา
ครับ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้ามีใครเพิ่มอีกไหมคะมีไหมเอ่ย
มีใครให้อีกไหมฮะ
มีไหมจ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าพันเจ็ดอ๋อ
เจ็ด เจ็ดพัน เจ็ดพันใช่ไหม เจ็ดพันบาทค่ะ
โอ้โห
เอาเร็วมา อย่ายอมแพ้ เพื่อแกรนด์เดอะสตาร์ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะชาติหน้าเราจะได้เกิดมาฟังเพลงน้องแกรนด์เดอะสตาร์อีก
ครับผม
เจ็ดพันเจ็ดพันครับเจ็ดพันแล้ว
นะคะ
เจ็ด
เท่าไหร่คะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยโอ้
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด
เอาข้างหลัง
ทางด้านนู้นแปด
เจ็ด
ตัดแปดพันเอาแล้วไง
พันค่ะ แปดพันแล้ว
เอาละ
แปดพันแล้ว ทางนู้นโชว์หกสิบแปดอะไร
คืออะไรฮะอยากรู้เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
แหม
อ้าวแปดพันบาท
อ่ะ แปดพันบาทแปดพันหนึ่งร้อยค่ะ แปดพันห้าค่ะแปดพันห้าแล้ว
แปดพันห้าแล้ว
มา แปดพันเจ็ดค่ะแปดพันเจ็ดแล้วทางนู้นสู้ไหมเก้าพันทางนู้นมาเก้าพันแล
โอ้ โอ้โห้
ว ปรับปลื้มแทนน้องแกลจริงๆอ่า
ตาย
เก้าพันเท่าไหร่จ๊ะ เก้าพันสามค่ะทางด้านนี้เก้าพันสามแล้ว
เก้าพันสาม
เก้าพันห้าค่ะ
โอ้โหได้บุญเยอะ
ได้บุญได้กุศล
ครับ สวดยอดเลยลูกเนี่ยครับเก้าพันห้า
เก้าพันห้า เก้า เท่าไหร่คะ เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า โอ้โห
ต้องหมื่นหนึ่งเลยไหม
จะหมื่นไหม
เออ
มันต้องขึ้นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่มันต้องขึ้นหมื่นนะ
คือเลขเก้าเก้าเก้าก็สวยก็จริง
ให้หมื่นหนึ่งอะฮะ
เอา
เอาลิศให้หมื่นหนึ่งเหรอ
ลีเอาไหมลีให้หมื่นหนึ่งไหม
อ๋อวันนี้มีธุระ
ลิศบอกเงินที่ลิศรวมกับแฟนคลับก๊อฟลิศก็ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็หมดตูดแล้วครับ ไม่เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าร้อย
หนึ่งแสนเลยฮะ
หนึ่งหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแล้วค่ะหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นแล้ว
หนึ่งหมื่นนะครับ
หนึ่งหมื่นแล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหม
ระดับนางเอกของ Exact เนี่ยต้องกว่านี้นะ
อ่า
เออ
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนคลับลิศจะประมูลให้เอง เอาไปเหรอ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วหมื่นหนึ่งแล้ว
อ่ะ หมื่นหนึ่งแล้วยังไงต่อลูกมีต่อไหมมีใครสู้ไหมคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งครับอ่ะ
โอ้โห
อ๋ออันนี้เขาหมื่นสามคนนี้เขาหมื่นสาม
อันนี้หมื่นสามอะไรฮะสามร้อย
หมื่นสามหมื่นสามพัน
หมื่นสามพันโอ้โห
หมื่นสามพัน
หมื่นสามพันแล้วเท่าไหร่จ๊ะ
หมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันค่ะหมื่นสี่พันเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้
หมื่น
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย
อ่า
ป้าทุ มากกว่ากันหน่อยนึงมาอ่ะหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย มีใครอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยครั้งที่สอง
ทรัพย์สินของแกอันนี้จะตกเป็นของใคร
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยครั้งที่ สามไปเลยค่ะ
เย้
เชิญเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เชิญค่ะยืนยืนเป็นสักขีพยานก่อน
คน คนที่จะประมูลบ้านเนี่ยต้องสวยด้วยแล้วก็ใจบุญอีกด้วยนะครับอ่า
อ่า นี่มาเลยน้องแม็กเลยมาถ่ายรูปแล้วลงเว็บเลยให้น้องดู
มาแล้ว มาเลยครับ ป้ายไฟมาหมดเลย
เย้เรามาถ่ายรูปรวมกัน
จัดแถวเลยครับ อ่ะ ถ่ายรูปด้วยกันอ่ะ สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปน้องถ่ายแล้วแบบส่งสดเลยส่งให้น้องแกรนดู
ส่งให้แกนส่งให้แกน
เย
ขอบคุณครับขอบคุ้ณครับ
เอาขอเสียงตบมือให้กับคนที่ทำบุญกับเราหน่อยเนาะ
อ่าเดี๋ยวจ่ายเงินทางด้านนี้นะคะ
ขอให้สวยๆรวยๆขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
เอาให้หุ่นดีเหมือนน้องแกรนแล้วกัน